ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับคลิปนี้เราอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive คลิปนี้มาพูดเกี่ยวกับตัวละครพี่เอก HEARTROCKER โดยทางทีมงานได้ปล่อยภาพหนึ่งออกมาเป็นภาพที่เบลกำลังวาดตัวละครพี่เอกอยู่มาวิเคราะห์หลักฐานในภาพกันว่ารายละเอียดในภาพนั้นมันเกี่ยวโยงเรื่องอะไรบ้างและภาพนี้ยังมีความเกี่ยวข้องกับฆาตกรตัดมืออีกด้วย ในรูปภาพเบลกำลังวาดภาพหนึ่งอยู่ทำไมเบลถึงวาดรูปได้สวยและวาดรูปอยู่บ่อยๆถ้าสังเกตที่ห้องของเบลจะมีรูปวาดมากมายเพราะว่าเบลก่อนตายนั้นเรียนในคณะศิลปศาสตร์เลยจะเห็นเบลวาดรูปอยู่บ่อยๆเรียกได้ว่าเบลเก่งเรื่องวาดรูปนั่นเองครับภาพที่เบลกำลังวาดนั้นสังเกตได้ว่าเป็นภาพของตัวละครพี่เอก HEARTROCKER มากมายในภาพเบลได้พูดว่าเสร็จสักทีสังเกตที่ภาพพี่เอกจะใส่เหมือนกับเสื้อฮู้ดสีแดงแต่แขนเสื้อนั้นได้ถูกฉีกขาดออกไปที่ตัวมีการนำผ้าพันแผลมาปิดที่บริเวณแขนและพันปิดรอบเอวมีลวดหนามตามตัวของพี่เอกด้วยตัวละครพี่เอกมีทรงผมสีแดงและแน่นอนคือใส่หน้ากากสีขาวพร้อมหูฟัง iPhone ที่พี่เอกจะใส่อยู่ตลอดเวลามีบางภาพบนโต๊ะที่พี่เอกเอาเสื้อฮู้ดมาคลุมหัวไว้ด้วยและไม่ได้ใส่หน้ากากสีขาวเอาไว้จากภาพที่เบลได้วาดนั้นพี่เอก HEARTROCKER กำลังถอดหน้ากากโดยมีรูปหัวใจชี้ไปที่ใบหน้าของพี่เอกคาดว่าเบลตอนนั้นได้เห็นใบหน้าพี่เอก HEARTROCKER เบลน่าจะตกหลุมรักเลยทีเดียวแสดงว่าพี่เอกต้องรอขณะที่เบลตกหลุมรักได้เลยต่อมาวิเคราะห์ภาพที่เบลวาดมีความเกี่ยวข้องกับเชื่อมโยงอะไรบ้างอย่างแรกคือมือที่อยู่ด้านหลังของพี่เอก HEARTROCKER สังเกตได้ว่ามีมือมากมายคาดว่ามือพวกนี้เป็นมือที่พี่เอกได้ไปตัดเหล่าสตรีมเมอร์และมาเก็บที่ด้านหลังของพี่เอกจากข้อมูลที่เปิดเผยมาในประวัติโรงพยาบาลร้างและประวัติตัวละครซีบิงฆาตกรต่อเนื่องได้ไปตัดมือเหล่าสตรีมเมอร์และนำมือเหล่านั้นไปเก็บรวบรวมไว้ที่โรงพยาบาลร้างจากในประวัติตำรวจนายหนึ่งได้ไปสืบเบาะแสภายในโรงพยาบาลร้างและเจอมือมากมายในห้องดับจิตคาดว่าพี่เอกเนี่ยแหละที่นำมือที่อยู่ด้านหลังนั้นไปรวบรวมไว้ที่โรงพยาบาลร้างเพื่อทำพิธีอะไรบางอย่างอยู่เส้นลวดหนามที่อยู่บนตัวพี่เอกคาดว่าใช้สำหรับพันมือที่ไปตัดเหล่าสตรีมเมอร์มาไม่แน่ใจว่าสามารถนำมือที่พี่เอกไปตัดมาใช้งานได้หรือไม่ถ้านำมาใช้งานได้อาจจะเกี่ยวกับความสามารถของตัวละครหรือการโจมตีในรูปแบบต่างๆในเกมเป็นหลักฐานได้ว่าพี่เอกคือฆาตกรตัดมืออีกหลักฐานที่จะบ่งบอกว่าพี่เอกคือฆาตกรตัดมือก็คือรอยแผลที่เหมือนเกิดจากการโดนไฟลวกที่หน้าท้องหรือที่มือพี่เอกเหมือนกับฆาตกรตัดมือเลยย้อนไปภาพเบาะแสฆาตกรตัดมือที่เป็นการทุบโต๊ะก็มีคำใบ้และเบาะแสในภาพไม่ว่าจะเป็นปุ่มที่คีย์บอร์ดเส้นผมกับที่เชื่อมโยงว่าเบลนั้นได้มาที่ห้องพี่เอกแต่ไม่เจอตัวเบลได้วางเอกสารไว้ที่โต๊ะของพี่เอก HEARTROCKER เบลน่าจะได้เห็นว่าสภาพโต๊ะของพี่เอกเป็นยังไงเมื่อเบลกลับมาที่ห้องเบลก็ได้ตกแต่งสิ่งที่เกี่ยวกับพี่เอกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหน้ากากโปสเตอร์กรอบรูปหนึ่งในนั้นสังเกตได้ที่กำแพงห้องมีการขีดเขียนกำแพงเหมือนกับโต๊ะของฆาตกรตัดมือสรุปเลยก็คือ เบลเคยเห็นสภาพโต๊ะของพี่เอกเป็นยังไง เบลก็นำทุกอย่างที่เกี่ยวกับพี่เอกมาตกแต่งห้องของเบลนั่นเอง และรอยขีดนั้นคือรอยขีดที่พี่เอก HEARTROCKER ทำเอาไว้ แต่มาสังเกตภาพที่เบล กำลังวาดรูปอยู่นั้น มีมือของใครบางคน ชี้มาที่โลโก้ HEARTROCKER ยังไม่แน่ใจว่าเป็นใคร ใช่พี่เอกหรือเปล่า ถ้าเป็นพี่เอก แสดงว่าเบลตอนนี้กำลังอยู่กับพี่เอก HEARTROCKER นั่นเองครับ เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ